สวัสดีครับผมช่างหน่อยรัชพลนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำมาบอกต่อนะตู่ตรงหน้าผมเนี่ยนะเป็นสมาร์ทบอร์ด 20 มิลนะครับแต่มันเป็นภายนอกนะครับภายนอกเราจะทำการฉาบยิปซัมทั่วไปนั่นแหละแต่ก่อนจะฉาบยิปซัมนะก็แนะนำให้เพื่อนๆยิงซิลิโคนก่อนนะครับเนี่ยซิลิโคน ยิงลงไปนี่นะครับตามร่องนะครับร่องที่มันห่างเพื่อไม่ให้น้ำมันรั่วซึมเข้าไปข้างในนะครับตอนนี้เป็นเฉพาะภายนอกนะครับใช้ภายนอกภายในก็สามารถใช้ได้ไม่ใช้ได้นะครับตอนนี้ซิลิโคนของ ยี่ห้อนี้ครับจระเข้อันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์นะก็แนะเอามาบอกต่อมาแนะนำนะครับสำหรับท่านที่ห้องกั้นอะไรพวกนี้นะใช้เป็นจระเข้โพลีก่อนจะทำการฉาบเราก็ทำการยิงนี่ก่อนยิงตามร่องได้เลยนะ ร่องที่มันอ้าเนี่ยใช้โพลีข้อดีของโพลีคือมันยืดหยุ่นนะครับยืดหยุ่นสูงมากเลยนะน้ำก็ไม่เข้ากันรั่วกันซึมได้ดีมากเลยนะ ครับเสร็จแล้วก็ใช้เกียงฉาบนะครับลูดไปเลย รูดไปเลยนะครับ รูดออกไปเลย จะใช้ขวดซิลิโคนเหมือนเรายิงซิลิโคนก็ได้นะตูด ไอ้เนี่ยตูดนะขวดลากไปก็ได้นะครับอันนี้ไม่มีก็ใช้เจียงไปก่อนนะ ประมาณนี้นะครับก็เราทำการใส่ผ้าฉาบใส่อะไรฉาบยิปซัมอีกทีหนึ่งก็ได้ครับ แล้วก็ทาสีนะครับอันนี้เป็นภายนอก เพราะว่าอันนี้ข้อดีของเขาคือไม่แตกไม่ร้าวยืดหยุ่นสูงนะครับสำคัญเลยคือไม่รั่วนะไม่รั่วซึมนะนี่ครับยิงไปประมาณนี้นะครับ เหมือนเรายิงซิลิโคนทั่วไปครับค่อยๆยิงไป นี่ประมาณนี้นะครับหลอด199นะครับ ก็ไปหาซื้อดูไปหาลองมาใช้ดูนะครับก่อนจะใช้จะอะไรก็ทำการอ่านคู่มือให้เรียบร้อยก่อนนะว่า มันยิงได้แบบไหนบ้างนะครับคุณสมบัติของเขานะครับไม่ใช่ไปใช้ผิดประเภทนะครับไปตามประเภทของงานนะครับของแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะ ก็สนใจติดต่อสอบถามก็ผ่านลิงก์ใต้คลิปนะครับหรือทางแฟนเพจผมได้เลยนะคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ